แต่มึงอย่าลืมนะตีไปอ่ะเขาไม่พาห้า
มีใครอยากกินยากิไหม
ถ้าสั่งแล้ว
520
อยากกินยาไก่อ่ะ
พาห้าเนี่ยคือรวมหมายถึงว่า
เอายาใจคนจนได้ป่ะ
บางคนกว่าจะตีขึ้นไปออนอ่ะ
ได้ไหมข้าขอร้อง
ไม้ตีไป5 ครั้งแล้วอ่ะกว่าจะขึ้นกรีน
สะดุ้งราดน้ำมัน
แล้วถ้ามึงตีไม่เก่งอีก
สั่งผม
กินตับไม่เป็นนะครับ
สะดุ้ง
อาจจะหล่น
กินไหม
ลูกเท่านี้
ตับสะดุ้งไฟเองกินไหม
ลงหลุมเท่านี้ หลุมเล็กเนี้ย
อุ้ยแต่ว่าใส่เมื่อกี้น่ารักกว่า
เพื่อพัดอะแล้วพัดก็ไม่ง่ายนะแบบว่าพัดแบบ
เอา ซุปมิโซะ
พัดจากตรงนี้มาเนี่ย
โอ้
เห็นอะมันไม่ใช่ทางตรงอะ
เอาขวดร้อนด้วยดิวะข้างหลัง
มันจะมีเนิน มีลายหญ้าบางทีอะตรงอย่างเงี้ยต้องเล็งกับแก้วเนี้ย
เรา
แล้วมันจะโค้งลงเอง
สั่งเลย
เออมันจะไปยาก
แล้วก็เอ
เราชิมไม่หมดเองกับข้าวมา
ตรง
าข้าวแฮมเบอร์กครับ
ทราย
ต้นตำรับครับ
หญ้าสูงตียังไงอะไรพวกเนี้ยคือ
ไม่ได้
ครับเรกูล่าครับ
มันมีลูกเล่นเยอะแล้วแต่คนถนัด
อุ้ยคนดู 3,000 คนแล้วฝากซีรีส์เซล
เทมปุระผักรวม
สวัสดีครับ
สั่งดี
ซีรีส์ on
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าสอง
เฮ้ยสวัสดีครับเด็กหนองแขม
กีฬาใช้เงินแล้วกันค่าใช้จ่ายสูงกว่า
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้ามึงจะไปตีให้ถูกมันมีวิธี
เขามีกิมจิไหม
คือสนามซ้อมที่ราคา
เสียงมันคงมันดังแต่เสียงมันพังมันเหงา
แต่ก็ต้องทำใจกับราคา หรือว่าสนามที่ราคาถูกมันก็มี
พอตรงไหนก็เศร้าตรงไหนก็เศร้าได้หยดน้ำตา
ยิ่งเดินเนี่ยยิ่งกีฬานะ
เอาแต่กิมจิ
ขอแค่เพียงสักนิด
เดินนะ
โอเคเท่านี้ก่อน
ไม่มีวันคือคนไม่ต้องงงนะข่าวที่ออกไปอ่ะทุกคนข่าวที่ออกไปนี้ผมขอพูดเลยวันนี้ผมขอมาไลฟ์สดบ้าง
เฮ้ยบุกซาซิมิ
พูดเลยว่าบ้านพี่เจนนี่นะครับทุกคน
ยิ่งสนาม
นะผมพูดเลยผมขอไลฟ์สด แล้วผมจะเคลียร์ประเด็นดราม่าทั้งหมด
ประมาณนี้ค่ะเท่านี้ก่อน
ผมขอพูดเรื่องดราม่าทั้งหมดวันนี้ ผมจะชี้แจงให้ทุกคนเข้าใจ
ผสมแต่ละคนแล้วพี่
แล้วผมจะไม่พูดอะไรอีกแล้ว
สตาร์ทละ1,000
น้องฟังไฟพี่
มอไซค์
ผมขอพูดตรงนี้เลยในเรื่องดราม่าทั้งหมดทุกคนอาจจะเห็นแล้ว
เห็นแล้ว ปรากฏว่า
ทุกคนเห็นแล้วว่ามีกิมจิ
เปล่าสี่นะคะ
กึ๋นไก่
แล้วผมบอกแล้วว่ากึ๋นไก่
ออโต๊ดหนูกินอะไร
หนังไก่สิ
น้ำเปล่า
ผมบอกแล้วนะทุกคน ผมขอเคลียร์เลยว่าตูดไก่ฮะ ดิบด้วย เฮ้ยน้องอะไรอ่ะอย่าแบนพี่ดิเฮ้ยน้อง
โอ้ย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  เด็ดดัดว่ะ
โดนแบนเหรอ
ใครจะพูดเดี๋ยวจะปักตะกร้าแล้วกดไลค์ก่อน 5,000 คนผมขอ300อะไรนะ ตะกร้าก็ไม่มีเอากล้วยฉาบมาขึ้นตะกร้าเร็วจะขายให้ ผมขอพูดเลยวันนี้ ทุกคน ที่ว่าผมจะฟ้อง
อุ้ยเจ๊อยากกินผัด
ผมจะฟ้อง โต๊ะตรงข้ามผมเนี่ยเสียงดังผมฟ้อง
จริงฟ้องแล้ว
เดี๋ยวผมจะโทรหาทนาย แตน <laughs> ผมจะให้เขาช่วยผมเป็น FC เขา นะครับ คือฮัลโหล นี่น้องพีม Who now watching or following the Wicked Game series บ้าง เย้พี่เราปิดห้องเป็นส่วนตัวกันปะเราปิดได้แล้วเว้ย เราปิดได้เอาไว้มีแค่เรา
พี่เขาบอกเขาไม่เอา
พี่เขาบอกว่ากูไม่อยากเป็นส่วนตัวของมึงแหละ พี่ผมฝากกดไลค์กดแชร์คลิป TikTok หน่อย 6,000 คนครับฝากกดไลค์คลิปหน้า TikTok ผมหน่อยแล้วก็ฝากเข้าไปโหวตผมด้วยตอนนี้ผมเป็นอะไรนะ อ๋อได้ครับ ได้เลยมันหายใจไม่ออกใช่ไหมฮะ อ๋อแอร์มีตัวเดียว
อ๋อแอร์มันอยู่ โอเค เรายังไปเบียดเบียนเขาอีก เออ
นะครับทุกคนฝากเข้าไปกดด้วยนะครับผมนะ TikTok Artist อะไรนะ
สร้างความเดือดร้อน
ไม่ใช่ music อะไรเดี๋ยว เดี๋ยว
Music Artist of the Year
เอ อ
Music Artist of the Year นะฮะ
โอเค ไปกดด้วยนะครับฝากด้วยครับผมไปกดแชร์ให้เรียบร้อยแล้ว
ข่าวที่ออกไปไม่เป็นความจริงทุกคนดูหน้าผมนะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่ก็ไม่เป็นความจริงด้วยเหมือนกัน
ผม คุณช่วยผมสิคุณช่วยผม
โหวตด้วยนะครับโหวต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 
ผมฝากโหวตด้วย Music of the Year นะฮะขอจัดทรงผมนิดนึง
โหวตโหวตโหวตออกไป
หมอทำ
เฮ้ยลุงรถบอกว่าออกไป
หมายถึงพี่อยากออกไป
ผมฟ้อง แล้วทุกคนอย่ามาทำสติกเกอร์น่ารักผมไม่
พี่แพรเอาอะไร
เปล่า
น้ำเปล่าครับ
ชอบ
ไม่อย่าอันนี้ของ
อ๋อ
Xin chào các bạn
โอเคอ่ะเอาไป
Good evening yes good evening
ขอบคุณจ้า
หน้าใหม่หรอหน้าเดิมครับพี่หน้าเดิมอันอื่นอาจจะใหม่แต่หน้าเดิม
ไม่มีหลอดเหรอ
รออยู่ไหน
ขอบคุณครับ
ผมบอกแล้วให้เวลาผมหน่อยนะครับให้เวลาผมหน่อย
ใครเอาไอ้กระป๋องเอาไว้เนี่ย
อะไรทุกคน everybody in here I just want like one like in the my new พี่เข้าไปดูให้หน่อยดิ รอดไหม รอดปะ สวัสดีครับ รอดไหม ทุกคนนี้หน้าสดนุ้ยเชื่อปะ
My God.
ผมว่าใส่ฟิลเตอร์หน่อยดีกว่า สวัสดีครับพี่ตู่อาสวัสดีครับสวัสดีทุก follower นะครับ
ไปไหนอะ
ไอจี
สวัสดีนะครับผมใส่ฟิลเตอร์ดีกว่า บางทีเราก็ตก
เราช่อง
เราช่องรูมิด ผมใส่
รอแล้วรอ
สวัสดีครับวันมิวสิก
คุณจะรู้ โอ้ย
นี่ดีกว่า ไม่เอาหวานไป หน้าสดดีกว่า ผมนี่หน้าสด no filter หน้าสดหน้าธรรมชาติหน้าแม่คลอดมาแบบนี้เลย
ใช่ เรียนตั้งแต่ปีหนึ่งเพราะว่ามันเรียน
กำลังใจสู้ๆนะครับ
ก็มีตั้งแต่ประวัติศาสตร์
อ๋อนี่แม่คลอดมาจริงแม่คลอดมาละ เขาว่างั้น
ถ่ายคน ถ่ายแบบช็อต
ผมโดน TikTok เตะไหลออกมา ทำไมอ่ะทำไม TikTok ไล่เราอ่ะ
ไออ๋อกำลังจะพูดว่า I love IG แต่ไม่ได้เราชิง TikTok อยู่
I love IG I love IG TikTok IG เลย
เราชิง TikTok อยู่ เราก็รับ TikTok เหมือนกัน
I love อะไร
I love my job.
<laughs> เอออันนี้ก็ไม่ผิดนะ
อ้าวผิดอะไรล่ะ
I love my job
ยังไม่ได้ว่าเลย
I love
ผมว่าอาซาฮีแน่เลย
พี่ว่านี่มันคือเรื่องจริงหรือว่า
อ๋อ เหรอวะ
ข่าวลือ
ไม่เกี่ยว
อ๋อเออมันอาจจะคิดว่าเป็นไอ้นี่ป่ะอะไรขอดู
อะไรคะ
ที่มากิน
ไหน
ให้สัตว์มากินแบบพวกมาม่าเผ็ดอ่ะ
ไหน
ของจริงมันมีอันนึงมันกินเผ็ดไม่ได้มันพ่นออก
ไม่นี่มัน AI
ไม่คือหนูจะบอกว่าเรื่องจริง
ไม่
อัน
หรือ AI ใช่ไหม
นี้ AI
มันไม่ใช่ AI ถ้า AI มัน
ไม่ใช่ข่าวลือ
อันนี้ AI พี่นุ่น
ไหนดูดิขอดูหน่อย
อันนี้ AI หรือเรื่องจริง
อันนี้ AI
AI อะไรจะเนียนขนาดนี
ไม่
ทุกคนอันนี้ AI ไหม
้
ไม่ตลกตรงที่อัพโหลดมันถามว่าอันนี้ของจริงหรือข่าวลือ
ของจริง
AI
มันเป็นแพะที่ถูกเลี้ยงในเอเชียฝึกให้กินเครื่องเทศ
AI นี่ พี่อ่านคอมเมนต์
AI
เดี๋ยวนี้ AI เยอะมากเลยอ่ะ
เราไม่รู้แล้วอะไรเรื่องจริงอะไรเรื่อง
แล้วเผลอร้องไห้ไปหลายอันเลยอ่ะ
AI แกเป็น AI หรือแกเป็นเรื่องจริง
เฮ้ย
เฮ้ย
แกตอบเรามาเดี๋ยวนี้
ซิมซีมิ เขาเป็นซิมซีมิไงคนเนี้ย
แกเป็นอะไร
อุ้ยกล้องสดอะ ทุกคนผมไม่เคยไลฟ์หน้ากล้องสดได้เลยเพราะว่าผมกินยีลีฟไลโปโซมอลกูต้าพลัสนะครับ
เราไลน์บ้างดิแค่
ปะ
TikTok
ผมมีรอยสิวแค่
กูไลฟ์กับสดด้วยปะ
ไลฟ์ไลฟ์บ้างดีกว่าอ่ะเอารถเราไลฟ์บ้าง
นิดเดียวเอง อูด้งอุ้ยน้องอูด้งมาบอกว่าคิดถึงพี่เต้าอู่พี่อรุณนะครับ
โอ้ยคิดถึงเหมือนกันค่ะน้องอุด้งพี่อยากกินอูด้งมากเลยตอนเนี้ย ไม่ใช่หมายถึงว่าพูดถึงอูด้งคือพี่
พูดอะไรอ่ะ สั่งมาแล้วอ๋อ
ไม่
สั่งมาแล้ว
เออตอนนี้เราอยู่ร้าน
แล้วเองคิดดูว่าถ้าเองชื่ออูด้งเองจะรู้สึกยังไง
ไม่ใช่
ผมชื่อสเต็กครับ
ไม่คือเราอยู่
อูด้งทำให้
แพ้เสียงในหัว
ร้านอาหาร ให้เสียในหัวคือมันอยากกินอูด้งจริงๆตอนเนี้ย
อูด้ง อูด้ง อูด้งทำให้พี่อรสหิวแล้ว
พี่หิว
สั่งไปแล้วอร่อย
เอออยากกินอูด้งตอนเนี้ย
คือคุณรู้สึกอะไรพูดออกมา
คือพี่หิวมากอูด้งนะ
พี่อูหล่อแต่รักพี่ออฟโรดค่ะเราไม่รักพี่เหรอครับ มีแต่คนไม่รักพี่ออฟโรด
เออไม่เป็นไรผมรักพี่เอง
ขอให้มีแต่คนที่เขา Can I have upload for one day please? You have to ask him by yourself.
No
Oh sorry พอตอนเรามาก สวัสดีครับทุกคน ไม่มีอะไรอยากจะบอกว่าฝากซีรีส์ด้วยนะครับ The Wicked Game ตอนนี้กำลังออนอยู่นะครับ
จริง
หน้าขวาค่ะทุกคนไม่ชินใช่ไหม
เฮ้ย 7,000คนแล้วเยอะ
เฮ้ยเอ็งเปิดไอจีใหม่เหรอเปิดไอจีแมว
ใครคือใครอะ
ใช่
มันทำหน้าอย่างเงี้ยน่ารักอ่ะ
แมวใคร
แมวเองไง
ไอ้โน่เหรอ
AI ป่ะ
AI เหรอ
AI โน่
ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่แมวเก่าค่ะ
น่ารักอ่ะดูมันทำหน้าดิ
ออนออนไหนครับสวัสดี
เย่มาแล้ว
อุ้ยอันนี้อร่อยมากกับรส
ครับ ไหน
เฮ้ยนี่แหละของจริง
ไหนเอ็งบอกไม่กินไง
ไหนบอกไม่กินไง
ค่าชิม
ซื้อมาไว้ตรงกลางด้วย
วอก
คาโก
ข้ากลัว
ขอ
ยอร่อย
ไม่ทัน
ทิชชู่ขอทิชชู่ให้หน่อย
มาก
ใครช้าก็
อืมอร่อย
อ่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้
เอาอะไรอย่างเงี้ย
ขอเอา
อืมอร่อย
ฟันออกก่อน
อืม อืมอร่อยหมดแล้วครับรส
ขอบคุณครับพี่สนุก
เอาอีกอันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
อะไรนะพี่เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
บึนบึนบึ
เมื่อกี้ว่าอะไรนะอะไรนะ
นบึนบึนบึ นบึนบึน
เออไม่เป็นไรหรอก
บึนบึนบึน เหมือนยีราฟ
ๆอย่า keyword ยีราฟอย่า ห้าม
สวัสดีครับ
อุ๊ยอร่อยว่ะ
Hello, hola Brazil.
Hola hola
Upload, let's go tricks or treats together.
วาซาบิตีนา
<laughs> แปลว่าเออเออฮะ
วาซาบิมันแรงอ่ะ
อร่อยอ่ะ
It's a wasabi squid now.
อืม
อืม
อื้อหือ
What are you eating?
อืม
It's a squid
แรงมากอ่ะ
with a wasabi.
สควิดเกม
วาซาบิซอส
Wasabi sauce.
อื้อหือ
ขอดูแฟนพี่อู๋แว็บหนึ่ง
จมูกโล่ง
<laughs>
แม่โทรมา
วิแม่มาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ฮัลโหลแม่ แม่หนูเพิ่งเสร็จ
อืม
เดี๋ยวตามไป กินก่อน
ทำไมเราไม่ชอบมาไลฟ์ด้วยกัน จริงๆ ไม่ใช่ชอบแค่มาชอบมาไลฟ์ด้วยกัน ผมไม่ได้ไลฟ์นานแล้วนะ Your new BL is very good. Thank you so much. I'm so happy right now.
หรอ จริงหรอ
It's such a long time that we haven't live on Instagram like this,
อืม
so
แม่เขาฟังแม่ด้วยเหรอ มีการจริงหรอมีการออก
I don't know why. I also don't know why. Notice me, I'm baking.
ก็เราอาจจะต้องไป ไหว้พระทำบุญ
What are you guys doing right now?
หรือว่า
ก็แค่มีสักคนที่ อันนี้มันวาซาบิมันเผ็ดมากเลยทุกคน
อ้า น้ำตาไหลอ่ะ
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยอันนี้คือวาซาบิป่ะ
ว้าย
ไม่ใช่มันคือต้นหอม อืม
กินข้าวด้วยกันเอาเลย Can you speak Indonesia? You No, I haven't tried yet.
Can you teach you? Can you teach us?
เฮ้ยเราไม่เคยไปอินโดเลยปะวะ
No.
ทำไมอ่ะ
อาจจะมีโอกาสได้ไปหรือเปล่า
อยากไปอ่ะ
เออถ้ามีโอกาส
I also ดูหน้าพี่อู๋นานแล้วขอดูหน้ารถหน่อยได้ไหม
เอามีอะไรพี่อู๋นะครับ
เสียใจอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับขอดูหน้าพี่อู๋ไป
เอารถดูหน้าพี่แทน
อืมมีอะไรพี่อู๋นะคะ
We wish we have like Indonesia fan right now. อ๋อรู้แล้วพี่ผมรู้แล้วปิวเพราะอะไร นี่เต็มเลย
เอออาจจะใช่นะ
แต่เราไม่ได้สั่งนะ
เห็นรูปไงน้อง
Hello, Turkey, Turkish fans. How to pronounce Turkey, Turkey,
อืมตุรกี
Turkey ไม่อัน
ตุรกีแฟน
เขาเก็บเป็นโอ้
ทูคริส
เขา ตุรกีเป็นชื่อเป็นประเทศเลยนะ ตุรกีอะปะ
ไม่รู้ว่า
ตุรกีอะ
เปลี่ยนชื่อเหรอ
หนูว่ากองเนี้ยมันต้องมีคนไป
อัพแล้วจะโจคิ้วจะมันจะโจคิ้วมันน่ารักจังเลยจะมันจะโจคิ้วโจคิ้วโจคิ้ว
อุ้ยเขาเปลี่ยนจริงว่ะตุรเกีย
ตุรกีอะ yes ตุรกี
ตุรเกีย ตุรเกีย
ผิวหล่อขึ้นนะเนี่ย ไม่จริงหรอกไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก็ไป ไม่ได้ทำอะไรนะครับ หล่อขึ้นนี่น่าเปลี่ยนไปปะ
ไม่เปลี่ยนเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะ
แค่ไม่ได้มาไลฟ์นาน
เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมเลยอ่ะ
โทรศัพท์เปลี่ยน
คือผมบอกแล้วผมแบบ
เขาเลิกกี่โมง
แพ้ แพ้อาหารทะเล
อู้ ว้าว
ไปกินข้าวดีกว่า
เฮ้ย
ไปด้วยกัน
ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ย
เดี๋ยวก็เหมือนกัน
บาย
บ๊ายบายครับ
หนังไก่ 20
หิวมากหิวมาก
Don't forget to like my new video clip on TikTok นะ
อุ้ย ยังไม่ได้กินโชว์เลยนี่ไงกินโชว์สิ
อู้
กินโชว์หน่อย
เชี่ยโคตรถึงอ่ะ
เอาให้ไก่ด้วยพี่
ไม่
ผ่านไปได้ด้วยดี
สันในไก่แบบไม่สุก
อันนี้แบ่งกันคนละครึ่งได้ปะ
แบบไม่สุก
พี่ไม่อยากกินเยอะ
ได้
กินได้เหรอ
กินได้มันนุ่ม
ยูเอาก่อนเลยยูกินเลย What it tastes like
อืมหนังไก่
อันนี้คือไก่ไม่สุกใช่ปะ
หนังไก่
หนูรู้แต่หนูอยากไปดู อยากไปเห็นกับตาว่าเขาเป็นยังไง
อร่อยนะ
จริงอ่ะ
มันไม่สุกแล้วมันกินได้เหรอ
กินได้ มันเป็นแบบเขาบอกว่าคนญี่ปุ่นกินกันแบบนี้
อร่อยทุกคนไปที่แบบว่า